ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ นี่เจ้านก มีสองตัวละ ยังมาไม่เยอะนะคะ รอเพื่อนๆหน่อย สองตัวนี้พระเอกเราโชว์แล้ว เนี่ย ตัวนี้ในรถไปอัพดินอยู่เนี่ย กุกขักกุกขักอยู่ในรถ ตัวเล็กเจ้าตัวเล็กอยู่ในรถ อยู่ในกล่องอยู่เนี่ยนะคะ ดิ้นกุกขักกุกขัก อยู่ในรถข้างๆเรานี่ สองตัวนี่ เจ้าตัวใหญ่สองตัวได้เสียงดังเชียว เกลียกเกก เดี๋ยวนกจะบินตรงเนี้ย เดี๋ยวนกจะบินตรงเนี้ย
ใช่ ใช่ อ่า อ๋อได้ยี่ห้านาทีเนี่ย
หืม
ได้ยี่ห้านาที
เนี่ยมาตรงหญ้านี่ก็ โอ้ยหญ้าดอกขาว นี่หญ้าดอกขาวสวย อันนี้อันนี้ดอกขาวที่เขาแก่แล้วนะนี่เขายังไม่แก่นี่แก่แล้ว มันคนละดอกเหนื่อย ว่าดอกเดียวกัน สวยมากอ่ะ นี่ตรงนี้สวยมาก อันนี้คือเขาฉลาก ตกลงไม่ใช่เขาฉกรรจ์ คุ้มค่าที่มาเลย เดินลงไป ตรงนี้มีบันไดลง นี่ โอ้ยก็มายืนตรงนี้สิ โอ้โห ว้าว สวยมากเลย ใครมาทำไว้เนาะ
อืม
ไอ้ เยี่ยม โอ้ สวยมากมาก ขอเชิญชวนให้มาเที่ยว ตรงนี้คือเขาฉลาก ดูดิ ใครมาทำไว้ เป็นอุโมงค์ก้อนหิน มีต้นอะไรก็ไม่รู้มีดอกอยู่ตรงเนี้ย มองมาจากข้างบน สวยมากๆ โอ้ย ตื่นเต้น ตรงนี้มีเห็ดบ้างไหมอ่ะ มีเห็ดโคนเห็ดปวกไหมทราบ หอมไหม ขอพิสูจน์ก่อนนะ ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นว่า ต้นอะไรไม่รู้มันไม่มีกลิ่นอ่ะ หอมนี่ เฮ้ย มันสวยกับดอกไม้ นี่ ดอกอะไรไม่รู้ไม่มีกลิ่นไม่มีรส หอมมา พักพักก่อน ถ่ายกล้องใหญ่ก่อนอุ้ยพี่น้องที่ตรงนี้นะ สวยคุ้มค่ากับที่มาเลยดู ดูเลยค่ะ งามทุ่งสวรรค์ <laughs> งามคิดถึงเพลงนี้อีกแล้ว มีผีเสื้อตัวหนึ่งดูที่สวยมากๆอ่ะ นี่มองไปทะเลเห็นทะเลเลยนะคะ เบื้องล่างอ้าวพ่อทำไมมันขาวอย่างเงี้ย ทำไมมันขาวจัง นี่ ทุ่งอ้อยังล้อลมสวย พลิ้วใบ โอนอ่อนไว้วาม ตรงนู้นเป็นผักกระเฉด ผักกระเฉดน้ำมั้งกับ ต้นหญ้าผสมกันสวยมากแต่ตรงนี้จะมีหญ้าแบบนี้ ด้วยที่มันขึ้นที่บ้านเรานะคะ สลับกับนี่ ดอก ต้นอ้อโอ้ย อะไรจะประมาณนี้นี่ ตรงนี้เหมือนป้อมปราการ ว้าว โอ้โห ว้าว นู่นค่ะช่างภาพ ช่างภาพประจำตัว ใส่แว่นแล้วค่ะอ้าวไม่ได้ใส่เดี๋ยวใส่ได้ นี่เลย ว้าวถ้าใครไม่มาถือว่าพลาดนะคะเป็นจุด ท่องเที่ยวถ่ายรูปที่สวยมากไม่มีใครมากวนเราด้วยไม่มีคนเลย มีแค่เรานะคะดู ดูค่ะ สวยงามขนาดไหนนะ บรรยายไม่ถูกเลยนะคะ มีดอกหญ้า ดอกอ้อแล้วก็มีดอกหญ้าดอกขาวอีกต่างหากเป็นทุ่งหญ้า แก้วถึงบอกว่าเป็นทุ่งสวรรค์นา <laughs> ทุ่งสวรรค์ได้อีกแล้ว ดูเลย ว้าวนี่พระอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้มองไปตรงนี้จะเป็นทะเลแล้วนี่ ต้นนี้แหละแก้วก็ไม่รู้จักว่าต้นอะไรแต่ว่า มีดอกทั้งต้นแต่เขาไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่หอม ธรรมดาพี่เขาลองแล้วนี่ ขอบอกว่าต้นหญ้าผีเสื้อแล้วกันเนาะ ดูสิ เขาเหมือน เขาเหมือนหญ้าหรือผีเสื้อหรืออะไรสักอย่างอะ สักอย่างสวยนู่น น้องเขาเอานกตั้งไว้ข้างบนแล้ว เดี๋ยวเราจะรออยู่ตรงนี้ให้นกบินมาแล้วเราจะถ่ายนะคะนู่น นกอยู่บนนู้นแล้ว พระเอกของเรา เขาตั้งอยู่บนแล้วค่ะนกบินอิสระวันนี้นกแก้วมาคอยจะบินตรงนี้นะคะ เขาก็มาบินบ่อยแต่แก้วไม่ได้มาตรงนี้สักทีมาเรามาบ้านไม่ไม่ตรงกับวันที่เขามาส่วนมากก็จะได้ไปเกาะลอยกับ ตรงแหลมฉบังตรงร้านสุดทางรัก นี่ค่ะ โอ้ยพระจันทร์ ขึ้นนิดนึงคุ้มค่ากับที่มาเลยนะวันนี้ หน่วยความจำก็กำลังจะหมดอีก โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ นู่น มองลงไปเบื้องล่างก็จะเป็นทะเลครับ อยู่จุดตรงนี้มองเห็นทะเล อันนั้นคือฝั่งศรีราชาตึก เนี่ย ทะเล ทะเลทั้งนั้นเลย ทะเลไม่เคยหลับ มันจะย้อนแสงนิดนึง ทุ่งหญ้าสวรรณาของแก้ว ตรงนี้จะมีกำแพงหินสองข้าง เขาเอาไว้ระบายน้ำลงจากภูเขาค่ะ นะพ่อเนาะว่ามันสวยขนาดไหน อืม งามแต่แต่ งามแต่งามว่างาม นกก็บินแล้วค่ะ ดู ตรงนี้เขามีเก้าอี้ให้นั่งถ่ายรูปด้วย
เก็บตังค์กระเป๋าเกือบกระเป๋าตังค์ร่วง
ว้าว เนี่ย นกบินเริ่มบินแล้ว ค่ะ เสียงดังใหญ่เลย
ขึ้นไปข้างบนลานนี่กับแม่จะสวย บนที่ลานนกอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินตรงมาไล่ๆเรื่อยๆ
อันนี้คุณชายขึ้นไปแล้ว ถ่ายคุณชายมั่ง เขาอุตส่าห์ถ่ายภาพให้เรา ขึ้นไป กระดืบ สวยอ่ะ อันนี้เป็นกำแพงหิน ยามนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นู่นทะเล เห็นพระอาทิตย์ส่องกับทะเลไหมคะ ว้าวเลยที่เราไปถ่ายรูปมาเมื่อกี้ นกไหม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนู้นค่ะ
ตรงนู้นอย่างสวยเลยอ่ะ
นี่เมื่อกี้ เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่าง ตรงนั้นชั้นไม่มีสองชั้นกำแพง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหานกละ ข้างบนไปพ่อ ที่จอดรถสะดวกสบาย มากเลย ตรงนี้ก็จะมี ดอกหญ้าเต็มเลยไปหมด ฝูงนก ปล่อยนกแล้ว ว้าวทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ อืมร้องกันเจียวจ้าวเลย ข้างบนนี้ก็ยิ่งสวยเลย นี่เลย อันนี้ชั้นบนสุดละเนาะ
ใช่ สวยไหม
สวย ดูดิ
<laughs> เดี๋ยวไปหลงทะเลอยู่ข้างบน
เอ้ย
ใช่
เคยชม ร่วมพิรมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจเรามัน รักเอ่ย เคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมิเว้นไว้วัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง ที่ว่างาม ยามอยู่เคียงคง สุริยาแสงส่อง ปวง ชีวิตในโลกดำรงเรืองใจ รักกัน วันห่างไป ไกล มืดมนมองมัวไป นใด เยือกเย็นเข็นใจ รันจวน Blue day, there's no sunshine. Why must you go away, leaving me here alone? My own, how I miss you, with loving heart so true. That's why I feel so blue. Dear one, what's the good of days without the sun? Oh, peaceful nights without the moon. But soon, no more blue day. Whenever I meet you, then all my dreams come true.